ให้บริการในเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม มีการรวบรวมข้อกังวลจากทั้งผู้โดยสารและสายการบินที่จะใช้บริการสนามบินแห่งนี้นะคะ ปรากฏว่ามีมากถึง เก้าสิบแปด เรื่องค่ะ และสิ่งที่ผู้โดยสารเป็นห่วงมากที่สุด ก็คือการเดินทางระหว่างสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ก็สั่งกำชับฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหานะคะ โดยเฉพาะการจัดระเบียบแท็กซี่เพื่อป้องกันกลุ่มมาเฟียกลับมาสร้างปัญหาที่สนามบินดอนเมืองอีก ติดตามจากรายงานคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
แม้ปัจจุบันสนามบินดอนเมืองได้เปิดให้บริการอีกครั้งตั้งแต่ต้นปี โดยมีสายการบินที่ให้บริการคือนกแอร์ โอเรียนไทย รวมถึงประเภทเช่าเหมาลำจากต่างประเทศ แต่ก่อนจะถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ซึ่งเป็นกำหนดเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ เพื่อรองรับผู้โดยสารปีละ สิบสี่ ล้านคน กระทรวงคมนาคม บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท รวมทั้งตัวแทนสายการบินและฝ่ายเกี่ยวข้อง พบว่าผู้โดยสารและสายการบิน สะท้อนปัญหาและความกังวลมากถึง เก้าสิบแปด เรื่องเกี่ยวกับการบริการผู้โดยสารมากที่สุด สามสิบห้า เรื่อง รองลงมาคือความพร้อมในเขตพื้นที่การบิน และสิ่งอำนวยความสะดวกนอกอาคารผู้โดยสาร โดยเฉพาะการเชื่อมต่อระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมือง รวมทั้งปัญหาป้ายบอกทาง
ระยะทางควรจะบอกให้มันชัดเจนหน่อย ว่าเลี้ยวตรงไหนเข้าตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เดาๆว่าแท็กซี่จอดเยอะๆใช่แล้วลงเลย <laughs> เมื่อกี้ก็บอกแท็กซี่ว่าเอ๊ะประตูไหนก็จำไม่ได้แล้ว เอาที่แท็กซี่จอดเยอะๆเออพอดีมาเห็นป้ายของโอเลี้ยงกับอะไรนะนกแอร์ ก็ก็ตรงตรงนี้แหละประตูนี้แหละ <laughs> มันยังสับสนเรื่องประตูเข้าออกอยู่อย่างเงี้ย
นะควรจะมีสายการบินเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ที่บินกันภายในประเทศนะครับเพราะอย่างน้อยทุกวันนี้ไปสุวรรณภูมิ บางที เครื่องบินกว่าจะขึ้นหรือจะลงก็ล่าช้าถ้าแบ่งเบาภาระมาที่ดอนเมืองบ้างมันก็จะเป็นการดีเพราะว่า ดอนเมืองเองก็มีศักยภาพในการที่จะรองรับเครื่องบินโดยเฉพาะเครื่องบินภายในประเทศนะครับ
ยังรวมถึงข้อกังวลในความไม่ปลอดภัยของผู้โดยสาร และพนักงานบริเวณพื้นที่ลานจอดรถ และปัญหาลานจอดรถมีไม่เพียงพอ รวมถึงพาหนะที่จะใช้ขนส่งผู้โดยสารลงเครื่องบินหลังเที่ยงคืน กระทรวงคมนาคมจึงตั้งคณะทำงานหนึ่งชุด เพื่อเร่งดำเนินการทุกด้านที่จะให้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเกิดความสมบูรณ์มากที่สุด นอกจากนี้ยังประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อแก้ปัญหาจราจรบริเวณถนนนอกสนามบิน รวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้ช่วยจัดรถขบวนพิเศษเข้าเมืองส่วนอนาคตยังมีแผนขยายทางด่วนโทเวถึงจังหวัดสระบุรี ส่วนปัญหารถแท็กซี่ในสนามบิน ทอท.ได้เตรียมให้คนขับรถลงทะเบียน พร้อมให้ใบเสร็จแก่ผู้โดยสาร รวมถึงแนวคิดที่อาจยกเลิกค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาทต่อครั้ง เพื่อลดภาระผู้โดยสารและแก้ปัญหามาเฟีย
ผมคิดว่าห้าสิบบาทไม่ไม่ควรจะเก็บมะไม่ควรจะเก็บสำหรับเขาเรียกว่าอะไรผู้โดยสารอะไรเนี้ยครับนะฮะ เพราะอะไรผมว่ามันมันก็ทำให้ผู้โดยสารประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะแต่ในทางกลับกันเราต้องมาเสียห้าสิบบาทให้กับทางทางแท็กซี่
รถเมล์ไม่มีที่จอด คือรถเมล์จะโดนไล่ไปจอดไกลๆเพราะว่าผลประโยชน์เขามีกับแท็กซี่ ลิมูซีนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าในแนวคิดใหม่คือว่าต้องเอารถสาธารณะเป็นหลัก ต้องมีที่จอดให้รถเมล์ให้เพียงพอจัดระเบียบรถแท็กซี่อะไรให้ดีฮะก็ดูฮะถ้ายังมีมาเฟียมาอีกก็ผู้บริหารต้องรับผิดชอบครับ
สำหรับความพร้อมก่อนเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ภายในประเทศเต็มรูปแบบนั้นมีหลายงานที่ทอทยืนยันว่าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นติดตั้งกล้องวงจรปิดพื้นที่สำคัญงานระบบไฟรันเวย์ฝั่งทิศตะวันตกป้ายบอกทางเคาน์เตอร์เช็คอินทุกสายการบินและระบบเครื่องเอ็กซเรย์ ขณะที่กลุ่มงานด้านขนส่งสินค้าอยู่ระหว่างดำเนินการระบบรักษาความปลอดภัยห้องปรับอุณหภูมิเคาน์เตอร์บริการเฉพาะผู้ส่งออกการติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม และจุดพักสินค้ารอการตรวจปล่อย ทั้งนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้วางกรอบการประชุมติดตามงานทุกสัปดาห์เพื่อให้สนามบินดอนเมืองกลับมาสร้างภาพลักษณ์และความประทับใจให้กับผู้ใช้บริการควบคู่กับความปลอดภัยด้านการบินตามมาตรฐานสากล Phattraporn Tanngam ไทย พี บี เอส รายงาน
ในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาสุราต่างประเทศมีส่วนแบ่งการตลาดในบ้านเราเป็นลำดับที่ สาม รองจากเบียร์และเหล้าขาวค่ะ โดยมีการเก็บตัวเลขนะคะว่าเฉพาะช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการนำเข้าสุราต่างประเทศเพิ่มขึ้นถึง แปด เท่าตัวด้วยกันค่ะ
ครับปัจจัยหลักก็มาจากนโยบายเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับที่ประเทศสมาชิกต้องทยอยลดภาษีสินค้าระหว่างกันให้เหลือ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนอกจากปริมาณเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำเข้าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับสังคมไทยก็ยังมีนักดื่มหน้าใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิสริยะในช่วงวาระประเทศไทยครับคุณดวงดาว